ในเรื่องราวตรงนี้นะครับที่น้องสาวนะครับนะก็เป็นตัวแทนพี่สาวนะครับที่ เข้ามาทักแชทนะครับพูดคุยกับผมนะครับว่าพี่สาวเนี่ยนะครับหลงเข้าไปกดกู้นะครับในแอปเงินกู้เถื่อนเนี่ยนะครับโหจนแบบมันเยอะเกินไปจนที่ มีผลกระทบกับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่โอ้โหต้องต้องแบบ มารับรู้เรื่องราวแบบนี้นะครับก็หายืมโปะหนี้โปะสินเท่าไหร่ก็ไม่พอจนทุกวันนี้ไม่ไหวนะครับแล้วก็ได้เข้ามา สอบถามกันนะครับแล้วก็ที่อยากจะปรึกษานะครับซึ่งตอนนี้ทางพี่สาวนะครับโหไม่ไหวแล้วนะครับก็ แทบที่จะคิดสั้นนะฮะตามที่ สอบถามผมเข้ามานะครับแล้วก็คือทุกวันนี้นะครับ เท่าที่ดูนะครับเขาก็มีสอบถามเข้ามาว่าเอยแล้วก็มีพูดคุยกับผมเนี่ยปรึกษาแล้วตอนนี้พี่สาวก็ แทบจะลาออกจากงานนะครับจริงๆตรงนี้นะครับผมผมจะบอกว่า บอกพี่สาวนะครับนะตอนนี้ใจเย็นก่อนนะครับใจเย็นก่อนนะในเรื่องของตรงนี้นะครับของมิจฉาชีพพวกนี้ต้องต้องทำความเข้าใจก่อนว่าพวกนี้มันเป็นแอปเถื่อนนะฮะมันเป็นมิจฉาชีพในโลกโซเชียลนะครับสิ่งที่เราเจออยู่นะครับมันไม่เหมือนหมวกกันน็อกไม่เหมือนแบบว่า เจ้าหนี้นะครับที่รู้จักกับเรานะครับเป็นเจ้าหนี้นอกระบบที่ต้องมาบ้านเรานะฮะซึ่งเอาเงินมาให้เรานะเห็นหน้าเห็นตากันนะครับ แอปเถื่อนนะครับเป็นในโลกโซเชียลนะครับผมก็พยายามอธิบายแล้วนะครับตอนนี้ผมผมคิดว่า พี่สาวท่านนี้นะน่าจะดีขึ้นนะครับนะผมไม่อยากให้ใครมากลัวตรงนี้ให้ได้แบบยังไงอะพูดพูดไม่ถูกเนาะ ไม่อยากให้จิตตกแล้วกันนะครับ คือพยายามบอกเขาแล้วนะครับนะในเรื่องของการลาออกจากงานนะฮะ ถ้า มัน มันสุดจริงๆก็ ผมให้ออกได้นะนะครับให้ออกได้นะถ้ามันมันอยู่ที่ตัวเราเองนะครับถ้ามันสุดจริงๆแบบว่าคนรอบข้างแบบรังเกียจเดียดฉันอะไรขนาดนู้นแบบว่าเออเราอธิบายแล้วไม่เข้าใจอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเราสามารถที่จะ ดูงานอื่นก่อนได้ไหมก่อนที่จะออกนะเพราะว่าเวลาผมไลฟ์สดเนี่ยผมผมชอบพูดแบบนี้นะครับแล้วก็ให้กำลังใจกันแบบนี้คุณไปดูงานข้างนอกก่อนคุณออกได้ นะคุณคุณลาออกจากที่นี่ได้นะครับเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ เริ่มต้นทุกอย่างได้นะคุณลาออกได้คุณลาออกเลยนะครับแต่คุณไปดูที่ทำงานใหม่ก่อนนะครับนะลางานก็ได้อย่างงู้นอย่างนี้ก็ได้นะคุณดูก่อนนะครับ แต่ตรงเนี้ยในหลักเกณฑ์ประเด็นสำคัญของเราที่จะพูดคุยกันคุณอย่าคิดสั้นนะครับ มันยังมีอีกหลายๆท่าน หลายๆคนในประเทศนี้นะครับโดนเป็นหลักล้านเขายังไม่คิดสั้นเลยนะครับ เขายังไม่คิดสั้นเลยครับพี่ ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนนะนะเออและเรายอดเท่าไหร่เราอะไรยังไงนะครับแต่จริงๆแล้วในจุดลึกๆตรงนี้ไม่ว่าคุณจะยอดหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับทุกๆคนมันมีความสำคัญแบบเท่าๆกันหมดอ่ะ บางคนโดนหลักพันเนี่ยเฮ้ยพันหนึ่งกูอยู่ได้ทั้งเดือนนะกูต้องเลี้ยงลูกต้องนี่หลักหมื่นโอ้โหมันสำคัญที่สุดแล้วเออเราต้องใช้จ่ายนี่นี่นี่มันสำคัญเท่ากันหมดนะครับ นะต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าคุณหยุดจ่ายได้เลยนะครับคุณไม่ต้องกลัวนะครับคุณไม่ต้องกลัวคุณไม่ต้องคิดสั้นในเมื่อคุณมาเจอคลิปผมแล้วเนี่ย คุณมาเจอคลิปผมแล้วนะไม่ว่าจะเป็นน้องสาวหรือว่าพี่สาวเนี่ยนะครับไม่ว่าพี่สาวจะไม่กล้าดูคลิปผมก็แล้วแต่นะครับไม่กล้าที่จะเจอผู้คนก็แล้วแต่แต่น้องสาวผู้ที่เป็นน้องสาวนะครับ นำเสนอเลยครับให้ดูคลิปผมมากๆนะครับดูไลฟ์สดมากๆนะอ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่เขาโดนหลักหลักแสนหลักล้านมาก่อนเนี่ยเขาอยู่กันได้ยังไงเขาทนได้แค่ไหนเขา นะ เออนะครับเราต้องสู้สิครับ นะคุณเคยเห็นหน้าพวกมิจฉาชีพไหมที่ที่ทวงคุณไม่มีไม่เคยเห็น นะมันฟ้องร้องคุณไม่ได้มันได้แค่ข่มขู่ทวงประจงประจานคุณไม่ต้องไปกลัวไปอับอายแล้วเราเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับเราเสียมาเยอะแล้วนะ ผมไม่อยากให้ เสียไปมากกว่านี้แล้วก็มีผลกระทบกับครอบครัวกับพ่อแม่ด้วยนะครับนะ สถาบันครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับนะ ขอให้คุณอดทนหน่อยคุณไม่ต้องจ่าย โอเคไหม ไม่มีใครมาทำอะไรคุณได้ไม่มีการตามถึงบ้านไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ แจ้งความ ลงบันทึกประจำวันไว้ได้นะฮะ ของพวกนี้นะครับเราสามารถที่จะสื่อสารออกไปข้างนอกได้ กับคนรอบข้างได้ คุณไม่ต้องกลัวนะครับพวกนี้มันแฮ็กมือถือคุณนะครับถามว่าโทรหาคนอื่นเนี่ยมันบอกว่าคนอื่นนะ บอกว่าเราเนี่ยเอาชื่อเขาไปค้ำประกันมันค้ำประกันได้ยังไงนะครับมันมีแค่ชื่อเล่นกับเบอร์โทรนะครับไม่มีชื่อจริงนามสกุลจริงไม่มีบัตรประชาชนของคนค้ำประกันเลย อันนี้มันหลอกคุณมันข่มขู่คุณจำไว้นะครับนะจำไว้นะพวกนี้เราแก้ไขได้ อย่าไปคิดสั้นชีวิตเราสำคัญมีคนที่รักเราอยู่แล้วเราก็รักเขา เรารักคนในครอบครัวไหมล่ะ นะเออถ้าเรารักคนในครอบครัวคุณก็อย่าคิดสั้นเพราะเขารักคุณเหมือนกัน ตามนั้นแล้วกันนะครับชีวิตมีค่า ไอ้พวกมิจฉาชีพเนี่ยมันเศษสวะนะครับนะเชื่อผมเถอะนะครับดูคลิปหลายๆคลิปย้อนดูเลยนะครับไลฟ์สดหลายๆรอบเลย นะแล้วคุณจะคิดได้เองนะครับก็ขอให้คุณผ่านไปได้นะฮะ ทั้งน้องสาวและพี่สาวนะครับพยายามอยู่ร่วมกันในครอบครัวที่มีความสุขพยายามอธิบายนะครับเรื่องราวพวกนี้มันผ่านได้ครับ